ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆที่เข้ามาสมซ่อง YouTube เราสไตล์ทีวีถ้าท่านใดเข้ามาไม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ข้าพเจ้าด้วยเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากซ่องของข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าสิมาอัปเดตเกี่ยวกับ ทางด้วนเวียงจันท์หาวังเวียงอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่จะถึงมือเปิดเนาะเพิ่นจะเปิดวันที่สองธันวาที่จะมาถึงนี่เนาะอีกบทถึงอาทิตย์เนี่ยเพิ่นก็จะเปิดแล้วฉะนั้นข้าพเจ้าจะมาอัปเดตข้อห้ามหรือว่าข้อควรระวังก่อนขึ้นนำไซทางด้วนเนาะท่นก็ไปติดตามฟังกัน ได้เลยอิงตามกฎหมายจราจรทางบกแห่งชาติซีให้เห็นว่าพาหนะที่จะสามารถขึ้นนําไส้ทางด่วนได้ต้องมีความแหงของจักรหลายกว่า350สซีซีขึ้นไป ้ามภาหนะทุกประเภทที่มีแหงจักต่ำกว่า350ซีซีขึ้นทางด่วนเด็ดขาดทางด่วนเวียงจันท์หาวังเวียงมีระยะทางร้อเกกิโลเมตรที่จะเปิดนำไซย่างเป็นทางการในมื่อวันซาทที่สองธันวาที่จะมาถึงนี้เพื่อ จะเป็นการเฉลิมสลองวันซาตแห่งสปปลาวนอกนั้นยังห้ามลดบรรทุกลดพ่วงที่บรรทุกน้ำหนักเกินที่กำหนดไว้ห้ามยานพาหนะที่ดัดแปลงสภาพเทคนิค ที่บริหัรประกันด้านควมปลอดภัยและห้ามพาหนะอื่นๆที่กำหนดให้ใไซ้ความวต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อสมองงเฉพาะการขึ้นเที่ยวทางด่วนนั้นผู้ขับขี่รถจักรที่มีแหงม้าสูงกว่า350ขึ้นไปและรถบรรทุก ทุกประเภทให้ใส้ขมไวอยู่ระหว่าง80หา110กิโลเมตรต่อสมงยกเว้นสภาพดินฟ้าอากาศมีหมอกมีฝนส่วนรถผู้ขับขี่ขนส่งโดยสารและสินค้าทุกประเภทให้ใส้คขามไวอยู่ระหว่าง80สหาเก กิโลเมตรต่อสัวโมงยกเว้นสภาพดินฟ้าอากาศมีหมอกหรือว่ามีฝนตกเนาะสามารถแล่นซ่าได้นอกจากนี้แม่นให้ปฏิบัติต,ตามไฟสัญญาณป้ายและเครื่องหมายป้ายจราจรที่จำกัดความไวอย่างเข้มงวดสำหรับระยะห่างของพาหนะ ที่แลนอยู่ถึงทางด่วนจะอยู่ในระยะระดับร้อยเมตรขึ้นไปเนาะอันนี้รักษาระยะห่างฉะนั้นในอีกบัวซานี้กาสีฮอดมือเปิดแล้วฉะนั้นกาอยากเึ่ยข้องให้พ่อแม่ประชาชนอืมทั้งซาดเนาะหรือว่าทั่วประเทศ ได้ร่วมเฉลิมฉลองกันยังเป็นทางการในวันที่สองนี้แต่ก็รนำไซให้ย่างระมัดระวังเพราะว่าทางด้วนนี่มันเป็นทางที่ไส้คมไว้แต่ป้องกันอุบัติเหตุทุกคนก็ต้องมีสติเนาะตามข้อห้ามนี้ถาเป็นยังบบทันสมบูรนณน์เะเพราะว่าต้องอิงงไ้ทาง ทักส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นออกมาสีแจงแล้วก็ให้ความหู้ย่างละเอียดต่อพ่อแม่ประสาสนอันนี้ครัพระเจ้าก็เก็บยกปัญหาบางอย่างมาประกาศให้เพื่อนๆเลยว่าพ่อแม่พี่น้องได้ครับทราบก่อนเนาะเพื่อเตรียมตัวที่จะไปไสเส้นทางด่วนที่จะเปิดใหม่นี่เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านกรุณาแสและกดติดตามช่องดาสไตล์ทีวีในข้าพรเจ้าด้วยขอขอบใจพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี